สวัสดีครับ แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ครับผม นี่น้องช้างก็ มาจากอาบน้ำเลย วันนี้กินหญ้า แบบสบายใจครับผม นั่นแม่ควานครับนั่งอยู่นั่นครับผม นั่งยิ้มอยู่นั่นแหละช้างกินหญ้าแล้วครับ <laughs> อันนี้บรรยากาศวันนี้ครึ้มครับ เหมือนฝนจะตกครับผม น้องช้าง กินสับปะรด อากาศเย็นฉ่ำนะครับวันนี้ ช้างเกสรที่มาจากพัทยาครับผมตกงานครับ อาบน้ำมาแล้ว อากาศเย็นๆนะยืนกินหญ้า อยู่ตัวเดียวครับ บรรยากาศ หน้าบ้านครับผมมีสระด้วยครับ โอ้บรรยากาศวันนี้สวยครับผม ครึ้มเลยครับ เมฆหนาครับผม น้องช้างก็ กินอาหารอยู่ครับกินใบสับปะรดอยู่ครับ มาจากพัทยา บรรยากาศ บ่ายๆครับ โอ้นี่อากาศดีครับผม น้องช้างไม่ร้อนครับ น้อง พักอยู่ ตัวเดียวครับผม ยืนกินแบบสบายใจครับหลับปุ๋ย <laughs> เย็นๆ ครับ ไงครับฝากแม่ FC พ่อพ่อ FC ครับผม ช่วงนี้สวัสดีไม่ได้ครับเพราะอาหารเต็มปากอยู่ครับผม <laughs> อันนี้กำลังอร่อยอยู่ครับกับอาหาร สวัสดีครับ ถ้าชอบถ้ากดไลค์กดแชร์ครับผมน้องเกสรครับสวัสดีครับ